อ้าวโอเคไปเลยครับไป อ่าวันนี้เรามาเที่ยวแพนะครับ วันนี้ไปเลย พี่ติวกับพี่ตอมจะพารีวิว เที่ยวแพนะครับ ไปเลยครับ อันนี้คือแพ เพลงนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้ยระวังตกน้ำนะครับโอ้ยตกนะกลัวตก อ่ะเดินเลยเดินเลยเดินเลยนู่นนู่นต่อเดี๋ยวสุดเลยสุดสุด ของเราสุดเลย อ่า โอ้แพ ใหญ่เลยครับ โอ้แพเราแพยักษ์เลย เอาไปเลยไปเลย ฮะ แพนี้เลยเข้าไปเลยครับไป อ่า เราเข้ามาแพของเราแล้วครับตามมา โอเค เตี้ยวเตี้ยว <laughs> เราจะไปชมดาดฟ้า อ่าจับราวจับราวนะครับอ่าค่อยๆเดินนะครับ เด็กๆต้องระวังนะครับ จับราวจับราว อ่าค่อยๆค่อยๆเดินนะครับ ไปเลยครับ อ่าต้องระวังนะครับ ข้างบนกลัวตกนะครับ โอเค เต้ โอ้เรามาอยู่ข้างบนแพแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปออกทะเลกันนะครับ